เกาะกระแสนะคะสำหรับในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่าง อีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งจังหวัดที่หลายฝ่ายกำลังติดตามเกาะติดสถานการณ์กันเรียกว่าวันต่อวันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะก็คือที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากสถานการณ์นะคะวันนี้เราไปติดตามที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับการติดโควิด -19 นะคะจากข้อมูลล่าสุดที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากรายงานตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่กำลังรักษาตัวสะสมอยู่ที่ 53 รายค่ะเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้มา 2 รายนะคะซึ่งเป็นผู้ป่วยที่นำตัวออกมาจากสถานที่กักกันหรือว่า local quarantine โดยไม่ใช่ผู้ป่วยที่เกิดจากการร้องขอจากฝั่งเมียนมาหรือติดเชื้อภายในจังหวัดนะคะทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดค่ะออกมาให้ข้อมูลว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาทั้งหมดอยู่ในตึกห้องความดันลบหรือ negative Pressure Ward นะคะที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะมีมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเสร็จทันการในการใช้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ระลอกใหม่นี้ค่ะโดยภายนอกอาคารนะคะก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งเปลี่ยนถ่ายอากาศภายในห้องรักษาโดยรอบของตึกแล้วก็มีท่อสูบอากาศออกจากห้องรักษาค่ะเพื่อระบายออกไปในชั้นดาดฟ้าเลยนะคะสูงสุดเลยตรงนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ด้วย ทางด้านในของชั้นที่มีการเปิดรับการรักษาผู้ป่วยก็มีมาตรการรองรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ชั้นสูงสุดโดยแบ่งห้องออกเป็นชัดเจนเลยค่ะประตูแรกเป็นห้องสแกนบุคคลภายนอกก่อนเข้าห้องปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่โดยควบคุมแรงดันอากาศอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ห้องกันชนด้านหน้าเนี่ยนะคะเขาก็ก่อนเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ห้องปฏิบัติการเฝ้าสังเกตผู้ป่วยซึ่งแบ่งชัดเจนตั้งแต่ผู้ป่วยแรกรับกับผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้นในห้วงเวลาที่เดินหน้าในลักษณะอาการที่ดีขึ้นเนี่ยเพราะมีการสังเกตการด้วยกล้องวงจรปิดแล้วก็ระบบการสื่อสารกับผู้ป่วยในห้องที่เป็นระบบปิดทั้งหมดค่ะโดยจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำห้องปฏิบัติการตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
ทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดนะคะก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าหลังจากที่มีการทำงานในห้องแรงดันลบหรือว่า negative pressure ward นะคะก็คือการปล่อยผ่านอากาศผ่านตัวผู้ป่วยแล้วก็สูดเอาอากาศจากห้องอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อเป็นการป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อแล้วก็เป็นการที่จะป้องกันการสะสมเชื้อโรคในสภาพอากาศของห้องที่ปิดทึบเพื่อป้องกันการติดเชื้อระหว่างผู้ป่วยกันเองนะคะแล้วก็มีผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในห้องปฏิบัติการนั้นๆซึ่งในขณะนี้เองก็มีผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาอยู่จำนวน 53 รายนะคุณนะก็เพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้อย่างที่คุณบอกไปเลยค่ะ2รายด้วยกันนะคะส่วนในเรื่องของความคืบหน้าในการ ตรวจเชิงรุกนะคะในพื้นที่เนี่ยความคืบหน้าล่าสุดจากการประชุมทางด้านสาธารณสุขใน 1-2 วันนี้ก็จะมีการลงพื้นที่สุ่มตรวจโรงงานขนาดใหญ่ในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อเป็นการล็อกตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่ให้กระจายไปใน ไม่ให้กระจายไปในพื้นที่อย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ